สวัสดีครับผม ไปกันต่อเลยจ้า ยัง Nammuwan จ้าเน่า แนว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  กับเราเช่นเคยนะจ๊ะ ลุยกันต่อเลย ดูซิว่าจะเป็นเช่นไรกันนะ ไป Let's go ก็ไปช่วย เชอรี่กันต่อนะแต่ว่าสงสัยจะต้องเตรียมของไปสู้กับบอส น่าจะบอสนะผมว่า มันแจกของอะ่ะ อย่างนั้นเราจะเอาปืนเล็กนี่ไปแทนนะกัน เพราะมีลูกกระสุนนี้ ความแรงสูง อันนี้2อันใช่ไหมถึงเป็นปืนพก อย่างนั้นเอา2อันนี้ก่อน โอเค เอ๊ะ ปืนพกนี้ไม่ใช่นี่นา นี่ปืนพกอันนี้นี่ อันนี้ไม่ใช่ปืนไหนนะ เดี๋ยวลองเอาไปดูดิ ได้หรือเปล่า ปุ่มคีย์ลัดอยู่ข้างบนโอเค อ๋อ ใส่ได้แล้วนี่ใส่เลย โอเค ลูกเท่านี้เท่านี้ เอานี้ไปเผื่อเดินเลยแล้วกัน แล้วก็ สมุนไพร1ชุด โอเค let's go ถ้าเรากดเปลี่ยนนี้ล่ะ อ๋อ มันเปลี่ยนแม็ก skill นี่อย่างนี้เลยเหรอ ต้องกดนี้หรือเปล่า
Power must be out.
น่าจะไฟดับนะ ฉันรู้เลยตรงนี้มันจีแน่นอนเนี่ย ครั้งก่อนก็มาสู้กับไอจีก็ตรงนี้แหละ นะ ปุ๊บ กดสวิตช์ น่าจะนี่หรือเปล่า เอ้า เฉยเลยฟุกจัด พลาดก่อนนี่ปุ่มอยู่ตั้งนานอ๋อนี่ไง
Shit!
ช่วยแล้ว โอ้ no ผมไม่รู้นะว่าเหลี่ยมมันอยู่ตรงไหนอ้าว shit โอ้ นี่ จำได้ช็อตนี้ สวนออกไป ตึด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  ฉันว่าแกตายไปแล้วนะ ไม่คิดเลยนะว่าแกจะยังไม่ตายนะไอ้จาจารี ตึ๊บ กดปุ่ม โอ้ สู้ไม่ได้เหรออันนี้น่ะ เอ้า shit บ้าเอ้ย กดได้แล้ว มานี่สิ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ ตรงนี้ที่เดิม ที่เดิมนะครับผม ถ่ายอีกแล้ว จับจังหวะ <laughs> จับจังหวะไม่ได้สักทีนะ เนี่ยระวังปั้นจันโดนตัวเองนะ จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่บอก คือว่า โอ้ มันเริ่มตรงนี้เลยฮะ มันทำยังไงวะนี่ เล่นสองครั้งก็เป็นเหมือนกันสองครั้งนะ ถ้าเรายิงกดก่อนนะ ยิงกดยิงกดยิงกด อ๋อนี่ไง จับช่วงจังหวะ
Surprise for you.
เร็ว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  มันช้าอยู่แล้วเนี่ย นี่ไง กดสองครั้ง วิ่งล่อมันกดสองครั้งโอเค กดหนึ่งครั้ง กดอีกหนึ่งครั้ง เร็ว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 
Time for an encore.
เสียใจด้วยนะ โอ้โห ฟอร์มเสียนจริงครับ คิดว่าไฟฟ้าช็อตแล้วมันจะอยู่ มันไม่อยู่ ไม่อยู่เหรอ ตายมันลงไป หัวไหนเป็นหัวไหนไม่รู้ตอนนี้ โอ้ บายบาย ทำทางไว้ให้ด้วยสุดจัดอะ
I'm so sorry, Sherry.
ขอโทษด้วยนะเชอ รี่
This is taking forever.
ที่ใช้เวลานานขนาดนี้ ไม่นานหรอกแค่แต่โคตรจะนานเลย เชอรี่ แม่อยู่นี่นะ เชอรี่เชอรี่
Can you hear me?
แม่ได้ยินแม่ไหม
Oh no.
ไม่นะ
Sherry?
เชอรี่
Claire?
Claire
Sherry, are you all right?
เชอรี่หนูปลอดภัยดีหรือเปล่า โอ้
What are you doing?
ทำอะไรของคุณน่ะ ฉันมาช่วย
Sherry's been infected.
เชอรี่ติดเชื้อแล้ว ช่วยไม่ได้แล้ว
She can't be saved. Fucking kidding me. You're her mother.
ล้อกันเล่นเหรอคุณเป็นแม่นะ
Get in here.
เข้ามาคุณไม่เข้าใจ
Understand. William is still out there, and if I don't stop him,
วิลเลียมยัง คงเพ่นพ่านอยู่และเราหยุดเขาไม่ได้
this conversation is over.
เรื่องพูด
Wait!
เดี๋ยว
Wait! I can treat her.
ฉันรักษาลูกได้ ที่แลบของฉันอยู่ไม่ไกลหรอก
In my lab. It's not far away.
แม่คะ แมงวันฝุ่งเลย
There's not enough time.
ไม่มีเวลาแล้ว มนุษยชาติ
Civilian supplies are at stake.
กำลังตกอยู่ในอันตราย
Sherry,
เชอรี่แม่รักลูก นะลูก
Mommy loves you, sweetie.
คนดี
Bye.
ลาก่อน โอ้
Fucking kidding me.
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
Sherry, don't worry. I will get you everything, okay?
เชอรี่ไม่ต้องห่วง นะ ฉันจะทำทุกสิ่งให้หนูกลับมาได้ คุณทำแบบนี้ทำไม
Because I care.
เพราะฉันเป็นห่วงไง
Thank you, Claire.
ขอบคุณนะคะแค่ เอาละ แล้วของอะมีของหรือเปล่า ไปที่แลบแล้วแลบอยู่ไหน ทางนั้นไปไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้สินะ แล บ
Said your lab's not far.
แอดเดตบอกว่า
Wait.
ห้องของเธอ
Cable car.
เดี๋ยวไปรถรางนั่น แล้วเราเอาของได้เปล่า ทำอะไรไม่ได้เลยสินะประตูก็เปิดไว้ให้ด้วย ดูดิ เฮ้ย ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหรอ
Hold on, Sherry.
อดทนหน่อยนะ เชอรี่
You're gonna be fine.
หนูไม่เป็นไรแล้วล่ะไม่เป็นอะไรนะ อ๋อนี่เชอรี่ยัง มี
Almost there, Sherry.
ไอ้นั่น
We're almost there.
เกือบจะถึงแล้วเชอรี่เราเกือบถึงแล้ว ใช่จริงๆด้วยนี่ไงมันมีอันนี้
Oh, good.
โอ้ดีเลย
Cable car.
รถราง เราลงไปข้างล่างนี้ ไม่มีอะไรเนาะ โอ้ โอ้ย จะไว้ไหนดีเนาะ
Okay.
นี่โอเค อย่างนั้นแหละ
There you go.
โอเคอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
Just hold on, Sherry, okay?
อดทนหน่อยนะเชอ รี่หนูจะไม่เป็นไร
You're gonna be just fine.
เฮ้ยตามันเหลืองนะ
Okay. Better check everything.
โอเค เดี๋ยวเช็คก่อนว่าจะไปทางไหนดี
There's no turning back.
ถอยไม่ได้แล้ว หรือว่าเราต้องวิ่งอ้อมไปข้างบน เราลงมายังไงจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นี่ หนู
Are you okay?
ไม่เป็นไรหรอก
Jacket's so warm.
เสื้อคุณอุ่นจัง
Brother gave it to me.
พี่ชายฉันให้มา รู้ไหมว่าเป็นเชื่อนำโชค นำโชคไหมล่ะ
What I do without?
ถ้าไม่มีคุณหนูไม่รู้จะทำยังไงเลย
Kidding me?
พูดเป็นเล่นนะ
You were doing just fine without me until I came along and got you all sorts of trouble.
ตอน แรกหนูก็ยังปลอดภัย ดีจนกระทั่งเจอกับฉัน ที่มันมีปัญหาเยอะแยะต่างหากเรา
I have something of yours.
ฉันมีสิ่งจะให้หนูด้วยนะ หนูอยากได้
Really?
จริงเหรอทำไมล่ะ
Not.
สวยออก
Pretty. It's from my mom.
มันเป็นของขวัญจากแม่ ของขวัญวันเกิดหนูเมื่อปีที่แล้ว
All I really wanted was for her
หนูแค่อยากให้แม่อยู่บ้านมากกว่านี้
I know it seems like your mom
ฉันรู้ว่ามันน่าเหมือนแม่
but
ไม่สนใจหรอกแต่ นี่เชอรี่มานี่ ดูเหมือนแม่จะไม่สนใจนะแต่จริงๆแล้วแม่น่ะ
Hang in there, okay?
นี่อดทนไว้นะ ถึงเนสแล้ว อ๋อนี่ไง เนส เนส ไม่เป็นไร
Got you.
หนูมีฉันอยู่ไปกัน ไปกันเลย เอ๊ะ เอาแล้วสรุปเราก็ ไปเอาของชั้นนี้ไม่ได้เหรอ เนี่ยตรงเนี้ยมันไปเอายังไงวะนั่นนะ บ้านเด็กกำพร้า จำได้ว่าลงมาจากบ้านเด็กกำพร้านะ แล้วเราก็ไม่รู้จากทางที่จะไปทางเนี้ยทำยังไง อ้าวสงสัยจะย้อนกลับไปไม่ ได้แล้ว
Getting your treatment. Just hold on, Sherry. It's okay.
อดทนไว้เชอรี่ไม่เป็นไรหรอก ติ๊ง
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
เพื่อความปลอดภัย โปรดรักษาระยะห่างจากประตูโอ้
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
แล้วถ้า เกิดเรา ไปใกล้ๆล่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย
For your safety, stand clear until the doors.
โอ้ โอ้โอ้
Welcome to Nest. Enjoy your visit.
ขอต้อนรับสู่ Nest Enjoy to Nest อ๋อนี่มีทางให้ด้วย
Okay.
โอเค ไปนอนบนเตียงนะ ก็เลือดเต็มเลยหาอะไรมาปูหน่อยไม่แคร์ นี่
All right.
เอาละ
Now what?
แล้วไงต่อ
Huh. There's got to be something here.
ต้องมีที่ อะไรอยู่ในนี้แน่นอน
Antiviral agent. That's it.
สารต่อต้านใช่ แล้ว
That's got to be it.
ต้องใช้แล้วแน่ๆเลย นี่เชอรี่ ฉันต้องไปแล้ว
Hey, Sherry.
หนูอยู่ที่นี่นะโอ
I got to go.
เคไหม
You stay right here, though, okay? I'll be back soon.
เดี๋ยวฉันจะกลับมาฉันสัญญา
Promise.
นี่คุณขโมย นาฬิกาหนูนะ คุณ Claire อ่านจดหมาย เนื่องจากพื้นที่ ที่เกิดขึ้น เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนตัวของบุคลากรเนส ทุกคนต้องรับสารต้านไวรัส ดีเวอร์ทันที ดีเวอร์คือทางเดียวที่จะป้องกันการกลายพันธุ์ G ได้ หากคุณ ติดเชื้อ G ไวรัส โปรด ขอความร่วมช่วยเหลือในการหาและทำลาย G ไวรัสทันที นี่คืออีเมลระบบสร้างขึ้นอัตโนมัติ เมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน โปรดไม่ต้องตอบกลับนะ โอเค ไม่ต้องตอบกลับใช่นะ มีอะไรหรือเปล่า แผนที่ กระสุนไฟ ซึ่งไม่มีที่ ดังนั้นก็ขอใช้ที่หน่อยนะจ๊ะ โอ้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  อันนี้ไม่ได้ใช้เลย แฟต มีดเอาไป กระสุนกด เอากระสุนกดก่อนแล้วกัน สายลัดดีอ๋อ อันนี้สายลัดทั่วไปที่เราจำได้แล้ว อ๋ออันนี้ก็บันทึก ของลีออนนะที่ลีออนอ่านไปแล้ว เปลี่ยนก่อน ใช้กระสุนไฟนะครับ กด ตรงนี้จะมีลิกเตอร์ ลิกเกอร์นี่หว่าลิกเตอร์อะไรเรา เอ๊ะถ้าเกิดไฟดูดล่ะ ไฟดูดลิกเกอร์ก็ได้นะ อย่างนั้นอันนี้เก็บไป เพราะไฟดูดนี่มันช่างจะช้าซะเหลือเกินนะ เอาเข็มไปใส่ อันนี้มันใช้ปืนเล็กโอเค ตรงนี้ก็จะเจอคนจีน นั่งกินข้าวเที่ยงกันอยู่ เจอผู้คนนั่งกินข้าวเที่ยง ไง ช็อตมันสะบอละนอ โอ้ย
Our menu is designed for your nutritional needs and using our latest biological research.
มีระเบิดตรงนี้
Please enjoy our tasty selection of healthy foods.
ขออนุญาตครับ ไปเลยละกัน มีของหรือไม่มีของไม่รู้ แต่ว่ามีแน่นอนของเนี่ย เดี๋ยวค่อยได้วนกลับมาเอาแล้วกันนะ นี่ มันจะมีของอยู่ตรงโน้นหรือเปล่า เดี๋ยวเผื่อมันโผล่มาจากทางนี้ มีด ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค บ้าเอ้ย
You asshole.
แอสโฮ ขึ้นมาก่อนทางนั้นอ่ะ สายรัดใหม่ โอเค ดีกว่าเดิมใช้ไรกว่าเดิม เครื่องเน้นความแรงสูงสุด โชคดีนะเอามาด้วย วันนี้เรายังไม่มี เอ้ย อะไรเนี่ย ตัวเดียวไม่สนหรอก นี่ไง เฮ้ย ฟ้าแล้วโอเค ถ้าแบบนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วฉันไม่สนใจแกหรอก แกไม่มีประโยชน์แล้ว
Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief
โอ้ นี่เหรอเรากลายเป็นด็อกเตอร์ใช่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่ รวมกันกลายเป็น กดเยอะใช่ไหม มี25นัดเหรอ เอานี้ไปดีกว่าทั้งนั้น น่าจะดีกว่า ใช่แล้วลุยเลย
Cartwright in the East area.
แต่ขอ โอ้ ตามปุ่มเป็นข้างบนโอเค ไม่มีของ มีของนี่ไง โอ้ แบบนี้เราก็เข้าไปเอาของก่อนเลยดีกว่า อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกัน
Antiviral agents in the West area.
นี่เราไปเอาของก่อน เนี่ย อย่าไปอยู่ใกล้ เดี๋ยวประตูเปิด เดี๋ยวมันจะออกมา SOS ไปทำงาน อ๋อ นี่ ได้กระเป๋า โอ้ไหนขออ่านหนังสือหน่อย บันทึกของ V เวลีนอ๋อ นี่ห้องพัก พระเจ้าช่วย เลือดเต็มไปหมด เกิดเรื่องอะไร เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ทุกคนตายแล้ว ตายหมดเลย เป็นผี เป็นฝีมือของแก๊งชุดดำ USS กองกำลังพิเศษของสำนักงานใหญ่ แต่ทำไมล่ะ เจ้าหน้าที่ของพวกเขาควรมาปกป้องเราสิ ไม่ใช่เหรอ สมองสีขาว โอ้ สมองสีขาว กลางทะเล เลือดสีแดง อ๋อ สมอง เศษสมองเต็มหมด เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าทำไม ทุกคนไม่บอก ใช่ไหม ทุกคนไม่บอก ทุกคนบอก ไม่ใช่เหรอว่า ฉันเป็นอัจฉริยะ อัจฉริยะอย่างฉันจะมาตายแบบในแบบนี้ไม่ได้ ฉันทำงานได้ดีเสมอ พวกนั้นกำลังเล่นงานฉัน งั้นฉันจะเล่นงานพวกมันกลับบ้าง ฉันต้องคว้าอะไรโนเบล อ๋อ ฉันจะเป็นฮีโร่ และฉันจะเป็นอัจฉริยะ พระเจ้า ฉันจะตาย ฉันจะไม่ตาย ฉันจะ กลายเป็นผีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่กระตุก กระตุก ตุกสุบันโนเบล สาขานักแสดงนำ พูดผิดๆถูกๆเลยฮะเนี่ย นี่สแกน เอ้า มันใส่ข้างไหนวะนั่นอะ นาฬิกา ไม่ใส่สักข้าง นึกว่า Claire ใส่นาฬิกาด้วย ไม่ใส่เลยนี่นา ตึงตึงตุ้งตุ้งตุ้ง ติดติด มันอัจฉริยะขนาดนั้นเลยเหรอสมัยก่อนเนี่ย โอ้ ดู นั่นคือ เครื่องประจุพลังงานทำให้เกิดลูกของแวมไพร์แดคูล่าในแวนเฮลซิงสินะ ได้อยู่นะ เหมือนอยู่ โอ้สมุนไพร ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม